สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ผมเป็นแบบที่เขาว่าหรือเปล่า เต้ มงคลกิตติ์ เคลื่อนไหว สงสัย ผมเป็นแบบที่เขาว่าหรือเปล่า เต้ มงคลกิตติ์ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์อีกหนึ่งบุคคลที่ออกมาช่วยตามหาหลักฐานในคดีแตงโมนิดาที่ตกเรือสปีดโบ๊ทจมแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิต ก่อนหน้านี้เต้ได้ออกมาเผยเรื่องที่เจอผ้าสีขาวอ้างว่าคล้ายของแตงโม หลายคนกำลังตามหาทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก ล่าสุดเต้ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่าคำนี้โง่แต่ขยัน ให้เอาไปตัดหัว จริงๆแล้วผมเป็นแบบที่เขาว่าหรือเปล่า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ